ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Identity V อีกแล้วเกมเดิมเลย ฮะ โอเคคือวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นฝั่งHunter อีกแล้วนะครับ คือฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่เขาก็ว่าเล่นง่ายนะก็เคยลงคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วคือตอนนั้นเล่นอูช้างเนาะคราวนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวปลาหมึกครับหรืออสุรกายนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละลืมชื่อ นี่ไงอสุรกาย ผู้อะไรนะ ผู้กัดกิน <laughs> โอเคก็คือฮัสเทอร์นั่นแหละ โอเคงั้นเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไป โอเคครับทุกคนมาแล้ว ก็ หาซื้อกันก่อนเลยดีกว่า ต้นเกมก็ต้องหาซื้อเนอะ อ่ะโหขึ้น ด้านไงเห็นละ แต่ยังไม่มีหนวดอ่ะ ถ้ามีหนวดอะวางปักไปตีแล้วแหละ ว้ายหมอเหรอ อ๋อใช่หมอ คือผมมาเล่นตัวนี้ไม่เก่งเลยเอาจริง แต่ผมก็รู้วิธีเล่นอยู่นะเอาหนวดปลาหมึกกับฟาดเอาฟาดเอา มา เอ้าไม่โดนเหรอ โอ้โห ไอ้นี่มันกล้ามันกล้า จะคิดนะ ว่าฉันจะกากได้ขนาดนั้นเอาจริงๆผมก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นหรอกผมก็แค่แบบไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เอาจริงเพราะไม่มีหรอก มีแค่โอ้ย อือหือ โอ้ย ยากจับเย็น โอ้โห นี่ก็ได้เหรอ คิดว่าโอ้โหมีไทยกันด้วย ฉันไม่ตีหรอก แต่ฉันจะใช้เนี่ยหนวดปลาหมึกจะตี แต่ไงก็ตีดีกว่า ตีง่ายกว่า ตีเยอะก็ดี จริง เดี๋ยวมันไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนอ่ะ เอโอ้ล้มอยู่ตรงนี้นี่เองอีหมอไม่ต้องมาช่วยเลยจ้ะ นี่ไปนั่งกวีตัวเดิมเลยนะ <laughs> เฮ้ยทุกคนเห็นเมื่อกี้ปะ forward forward <laughs> มันพุ่งพลาด โอ้โหเกือบตายแล้วโอ้โหขอบคุณมากครับที่แม่งเฟดเพื่อนโอ้ยโดน ผมไม่ตีครับ ไม่ตี จริงๆ เฮ้ยนั่นมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยถ้าเลยนั่นหายนี่คือแบบกรี๊ดเลยนะ เอาจริงเพราะว่า เธอคนนั้นนะกำลังจะตายแล้วจังเลยเลย โหเธอคนนั้นมาล้มแถวนี้จะมาล้มแถวนี้เลยจ้ะ หมอคนนั้นหนึ่งโอ้โห ไม่เป็นไรจ้ะ เขาปล่อยเขาไป จับคนนี้แทนก็ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอาไม่เอา มา แล้วคนคนนั้นน่ะ โอ้โหมองไม่เห็น กำแพงนี่ก็บางบาง ช็อกสุดขีด โอเค forward ต่อจ้ะ มานั่งต่อเลยนะอุ่นๆเลยคนอื่นก็นั่งให้อยู่น่ะ ช็อกสุดขีดไปสิจ้ะ แถมตัวช่วยอย่างเธอน่ะถ้าโดนอย่างนี้แล้วตายน่ะก็ไม่มีใครมาช่วยแล้ว เชื่อค่ะ <laughs> โอเค เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินนะผมพูดอะไร ผมก็ขี้เกียจพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ ไม่รู้อะ คือไม่อยากพูดดังเพราะว่าอยู่บ้าน เอาจริงๆก็ต้องอยู่บ้านแหละ อยู่บ้านติดเชื้อเนาะ โอ้โห โอ้โหกดปุ่มผิดอีก รอบหนึ่ง มาครับไป ผมก็จะพูดน้อยนิดนึงนะเพราะว่าตั้งใจเล่นครับทุกคนต้องตั้งใจเล่น เกมนี้ไม่ใช่ง่ายๆโว้ย ฉันปิดไว้หมดทุกทางแล้ว ก็เสียไปด้วยกัน โอ้โหแต่ตบไม่โดนหรอน่ะ ตบเองก็ได้ อีนางเอมิลี่ ไปตายซะเถอะ ไม่เอาไม่อยากตายดูเธอดิ้นดูเธอดิ้น ว่าไปลงทะเลด้วยกันเนาะ ไม่ โอเคงั้นก็ตาย โอเคครับทุกคนค่ะ เช้านี้สั้นเนาะ เอ๊ะเสานั้นน่ะน่าสงสัย ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาช่วยกันไปครับ โอ้โหเครื่องนั้นน่าจะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะ เอาจริงเพราะเสียงดังมาก เสียงเครื่องคือดังมาก โอ้โห มันไม่ยอมครับทุกคน โอ้โหนะไม่โดนหรอนะ อ่ะ ตบเองก็ได้ไม่เอาแกผมไม่อยากผมอยากฟัน ไม่อยากนั่งดีๆเหรอเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่อยากนั่งสบายๆอยากวิ่ง อยากวิ่งให้เมื่อยๆโอเค มานั่งสบายๆเถอะ มา สองนี้สองเนาะเอ๊ะหูขึ้น นั่นไงพี่ โอ้โหทนายนี่คือแบบ what กับทนายมากเลยคือเมื่อกี้ทนายเดินไปหาหนวดทำไม ก็รู้ว่าหนวดอ่ะมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้ตายได้นะเว้ยแล้วก็ทำพวกนี้เอาไว้เป็นที่จุก เราทำที่จุกให้เฟรมก็ได้เนาะ ได้เหรอเอ้าตรงนี้ตีไม่ได้เหรอ โอเค คือโอ้โหหูขึ้นหูขึ้นอย่างนี้ฉันไม่เข้า ฉันก็ต้องเฝ้าสิจ๊ะ ถ้าหูมันขึ้นอย่างเงี้ย อ่ะดักไว้เลย ฟูวะฟูวะอี เห็นไหม แล้วนั่นน่ะ คิดจะมาชนข้าเหรอ ถ้าทัสเตอร์ผู้นี้จะไม่โดน ชนหรอกโอ้โหนี่อันนี้เขาเรียกว่าเร่งเฟนนะคะทุกคนการเร่งเฟนอันนี้ถือว่าเป็นการฆ่าเพื่อนทางอ้อมนะคะ มันจะเป็นการฆ่าเพื่อนทางอ้อม อ้อมมากๆโอ้แถวนี้หูขึ้นมันต้องอยู่แถวนี้เหรอทุกคน มันอยู่ไหนอะ โหมันฮิวกันแล้วด้วย อ๋อนี่ไงรอยเท้าตาวิเศษเห็นนะ อยู่ไหนโอ้โห โอ้โห กำแพงเขาบังแบบโอ้โหขั้นสุดเลย โอเค ซื้อไปด้วยกัน ปวดหัวกับ forward เนี่ยไม่อยากไล่เลยอะแต่ก็ต้องไล่อะเนาะ นั่นไม่โดนหรอน่ะ โดนไปหนึ่ง แล้ววิ่งไปไหนแล้วน่ะอ๋อวิ่งมาทางนี้ โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เริ่มปวดหัวกับอี forward แล้วนะ ปวดหัวมากเลย คือ forward อะทุกคนมัน ถือว่าเป็นตัวจุกระดับโลก โลกเลยแหละ เพราะว่าคือมันเป็นตัวที่แบบจุกเก่งมาก เนื่องจากมันมี ไม่รู้อะ ลืมแล้วมันคืออะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ ชีวิตด้วยกัน โอ้โห มันทันนะทุกคน และยากจริง ตบมันตรงนี้นี่แหละ ไปตายไปเถอะ อะไรเนี่ยโอ้หน้าเมนูขึ้นมาอีกแล้ว forward ไม่ต้องดิ้นจ้ะมานั่งเลย รู้ความจำสั้น ไม่น่าสงสัยเลยนะปั่นชิวเกินไปไหม คุณหมอ หนึ่งแผล แบบสวย เฮ้ย โอเคโอเค แล้วนิโมทีวีมาเด้งอะไรตอนนี้ คือนิโมทีวีชอบมาเด้งอะ มาเด้งไอตอนอัดคลิปด้วยนะ โอ้โห มันฮิวทันอะทำไมฮิวเร็วมากเลยนะ perk อะไรมาเนี่ย เอา perk อะไรมาให้หมอเอา perk อะไรมา แต่จริงๆผมก็รู้แหละว่ามันฮิวเร็ว แต่ มันน่าจะ perk อะไรมาสักอย่างผมว่าปกติผมฮิวตอนหน้ายังไม่เสร็จเลย ปล่อยเหรอ คิดว่าฉันจะปล่อยหน้ากล้องเหรอ ไม่ แกคิดหรอก แกคิดเหรอว่าฉันจะปล่อยแก แกขัดขวางการโจมตีของฉันตลอดแล้วก็ช่วยทุกคนดีแหละนี่คือการสมควรมากเลย สมควรแล้วครับ โอ้โหมือทะลุกำแพงไปแล้วครับทุกคนโกรธมาก เรารู้ทำไม เย้ชนะครับทุกคน ทำไมเวลาเล่นเสือมันแพ้แล้วทำไมเล่นหันแล้วมันชนะนะ ทุกคนถ้าใครรู้ <laughs> ต้องมาในคอม เมนต์ <laughs> โอเค งั้นก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยถ้าอยาก ให้ผมเล่นโหมดอะไรหรือเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้บอกผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย